สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบสบอยนะครับจากช่องแมงกะบี้ฟิล์มนะครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม ก็วันนี้วันที่9นะครับสิงหาคมแล้วนะครับ ก็พรุ่งนี้น้องต้นข้าวนะครับมีงานร้องเพลงนะครับที่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับอบจ.กาญจนบุรีนะครับทุกท่าน แต่ว่าเรามาอัปเดตน้องต้นข้าวนะครับล่าสุดกันหน่อยวันนี้น้องต้นข้าวอาการเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ครับทุกคนครับน้องต้นข้าวนะครับได้โพสต์เมื่อ2ชั่วโมงที่แล้วนะ ก็ข้อความดังต่อไปนี้นะ หนูขอขอบคุณเจ้าภาพวันที่8สิงหาคม68ที่ให้โอกาส ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ชาวกรุงเทพมหานครและจังหวัดใกล้เคียงพ่อพ่อแม่ที่เดินทางมาไกลเพื่อเป็นกำลังใจให้หนู สนับสนุนหนูหน้าเวทีขอบคุณมากๆค่ะ ที่รู้ว่าหนูไม่สบายตั้งแต่ช่วงบ่าย ก็ยังเดินทางมาเป็นกำลังใจให้กันจนลานแน่น ขอโทษแฟนเพลงทุกท่านด้วยค่ะที่หนูไม่สามารถมอบเสียงเพลงแทนความสุขให้ได้เต็มที่ขอบคุณที่มาช่วยหนูร้องเพลงนะ อบอุ่นและปลื้มใจมากเลยช่วงสายวันนี้อาการป่วยของหนูดีขึ้นมากๆแล้วค่ะขอบคุณทุกๆความห่วงใยที่ส่งมาหนู ในทุกๆช่องทางเลยค่ะพักผ่อนวันหนึ่งก็หายแล้ว และต้องขอบคุณไปยัง FC แฟนเพลงทั่วประเทศ ไทยและในต่างประเทศ ที่คอยติดตาม support หนู อยู่ทางแพลตฟอร์มต่างๆขอบคุณที่ส่งข้อความเป็นกำลังใจให้หนูนะ ครับเดี๋ยวเรามาดูรูปเมื่อคืนกันนะครับ โอเคนี่นะทุกคนนะครับรูปน้องต้นข้าวเมื่อคืนนะครับ โอเคนี่ครับ น้องเป็นไข้แต่น้องก็ต้องโชว์สปิริตเพื่อให้ FC เนี่ย ได้เห็นกันนะครับ ก็เป็นภาพบรรยากาศที่ โรตัสนะฮะสุขาภิบาล 3 แล้วก็ที่โรงเรียนเทพศิรินทร์นะฮะ ประมาณนี้ ก็ต้องบอกว่าเมื่อคืนน่ะ น่าสงสารน้องต้นข้าวมากๆเลยครับทุกคนเพราะว่าน้องเนี่ยป่วย เป็นไข้ไม่สบายแล้วมันส่งผลถึงเรื่องของเสียง นะครับเสียงร้องของน้องต้นข้าวโดยตรงเลย นะครับจริงๆเนี่ย น้องป่วยตั้งแต่คอนเสิร์ตแล้ว นะครับคอนเสิร์ตครั้งแรกอ่ะวันที่6อ่ะ นะครับ ก็เสียงน้องเรารู้ว่าน้องเริ่มร้องเพี้ยนๆแปลกๆนั่นแหละน้องอาการเริ่มเป็นตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว นะครับ เราก็ไม่รู้นะว่า น้องได้รักษาตัวไหมหรือว่าแค่กินยาเฉยๆนะ จนกระทั่งเมื่อคืนเนี่ย นะครับวันที่8สิงหาคมเนี่ยรับงาน3งานแต่ ปรากฏว่าแค่โรงเรียนเทพศิรินทร์แค่ช่วงบ่าย ร้อง ไม่ได้เลยต้องให้ผอ.มาช่วยร้องนะครับแล้วก็ งานที่ โลตัสนะครับสุขาภิบาล3ได้น้องน้ำหอมนะครับมาช่วย นะครับ ก็ต้องบอกว่าโอ้โหถ้าเกิดไม่ได้น้องมาช่วยร้องเนี่ยน้องต้นข้าวร้องคนเดียวคงไม่ได้แล้วก็ขอบคุณแฟนเพลงทุกๆท่านนะครับที่มาช่วยนะครับน้องต้นข้าวร้องนะครับ ก็ต้องบอกว่า ในวิกฤตมันก็ยังมีโอกาส นะครับแต่ว่า เราไม่อยากเห็นน้องต้นข้าวป่วยแบบนี้ นะครับ สงสารน้องต้นข้าวนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูคอมเมนต์กันดีกว่านะครับเมื่อคืนคอมเมนต์ที่ FC ส่งกำลังใจให้น้องต้นข้าวมียังไงบ้างนะครับ หายไวๆนะลูกต้นข้าวนอนพักผ่อนนานๆครับจะได้แข็งแรงหายป่วยนะครับ อย่าลืมนะลูกน้ำมะนาวสดสด น้ำส้มสดคั้นช่วยรักษาเพิ่มพลังเสียงได้ และอย่าลืมนอนเยอะๆนะครับลูกขอให้ลูกมีกำลังใจพ่อพ่อแม่ต่างจังหวัดส่งพลังใจไปให้ ช่วยให้ลูกสาวหายไวๆ FC เชียงราย วงเล็บอย่าดื่มน้ำเย็น ในช่วงนี้ใช่ครับ ใครที่ไอหรือเสียง ไข้อย่างเงี้ย งดดื่มน้ำเย็นให้กินน้ำธรรมดาหรือน้ำอุ่นนะครับ หายไวๆนะลูกสาวล่ะระวังเรื่องกล่องเสียง การใช้เสียงด้วยนะเรื่องเสียงและกล่องเสียงมีผลกับน้องต้นข้าวในอนาคต ลูกสาวคนเก่ง FC โคราช อย่ารีบออกงานเอาให้หายดีก่อน จะกลายเป็นเรื้อรังนอนเยอะๆกินยาตามหมอสั่งน้ำอุ่นต้องมา ดูแลตัวเองให้ดีจ้า เลือดศิลปินของหนูมันคือนักสู้จริงๆที่อดทน มาพบให้ความสุขพ่อพ่อแม่หน้าเวทีโดยที่ร่างกายไม่เต็มร้อยแต่ใจหนู สู้เต็มที่มากลูก เป็นกำลังใจให้หายป่วยเร็ววันนะครับคนเก่ง FC บอกว่ากินยาฟ้าทะลายโจร กับทิฟฟี่ยาทิฟฟี่ใช่ไหม ยาฟ้าทะลายโจรนี่เป็นแคปซูลใช่ไหม นะครับ FC บอกว่าผมเชื่อเหลือเกินว่าพลังของ พ่อพ่อแม่แม่ FC รักหนูเหมือนเป็นลูกหลาน ในใจของเขาจริงๆและสังเกตได้ว่าหนูก็รับฟังความเห็น คำชี้แนะความห่วงใยจากพ่อพ่อแม่แม่ FC ได้เป็นอย่างดี เหมือนกับคำพูดของหนูที่พูดบ่อยๆความดังไม่คงทนแต่ความดีคงทนกว่าหนูได้ปฏิบัติตามนั้นแล้วสู้ต่อไปต้นข้าวสุวิยา หนูจะอยู่ในใจของพ่อพ่อแม่ตลอดไป ขอให้หายป่วยไวๆนะคนเก่ง เข้มแข็ง มากๆดูแลสุขภาพให้ดีๆ ออกกำลังกายด้วยนะ ดูไปก็น้ำตาไหลไป สงสารเสียงร้องของน้องต้นข้าว คุณหมอต้องมาแล้วนะเนี่ยทุกคนนะ หายไวๆนะคนเก่ง จากหมามีแนน นะครับ ก็ดีนะทุกคนนะ ดูแลสุขภาพร่างกายรักษาสุขภาพคนเก่งหายป่วยไวๆ ขอให้น้องต้นข้าวหายป่วยไวๆนะคะสุขภาพแข็งแรงพักผ่อนเยอะๆสู้ๆค่ะ หายไวๆนะลูกพักผ่อนคนเก่ง ขอให้หนูพักผ่อนมากๆที่ผ่านมาหนูก็ป่วยอยู่แล้ว แล้วยังทำหน้าที่มอบความสุข ด้วยเสียงร้องเพลงอันไพเราะให้ FC พ่อพ่อแม่อีกพูดได้ว่าหนูเป็นศิลปินเต็มตัว และสปิริตหนูก็สูงมากๆเก่งมากๆธิดาลูกทุ่งตัวน้อยรักษาให้ดีก่อนนะ จะได้ กลับมาร่างกายแข็งแรงและมอบความสุขผ่านเสียง ร้องอันไพเราะของหนูอีกบุญรักษานะครับ FC กรุงเทพ หายไวๆนะลูกเมื่อคืนไปดูมาหนู เป็นห่วงมากเลยนะครับ พักผ่อนเยอะๆนะลูก ฝากป้าๆที่ดูแลน้องต้นข้าวหาวิตามินมาช่วยเสริมร่างกายให้น้องด้วยนะคะ เส้นเสียงสำคัญมากนอนหลับพักผ่อนเยอะๆพักผ่อน กินข้าวกินยา ดื่มน้ำอุ่นเยอะๆจิบน้ำผึ้งมะนาวบ่อยๆนะคะ คนเก่งอึบอึบกอดกอดหายไวๆนะคะ พ่อพ่อแม่เป็นห่วงน้องต้นข้าวมากมายเหลือเกินไม่ไหวก็พักผ่อนนะลูกให้หายดีก่อนค่อยรับงานต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นบางส่วนนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูรูปน้องต้นข้าวที่น้องต้นข้าวพอร้องเพลงจาก โลตัสสุขาภิบาล3แล้วขึ้นรถตู้สภาพเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน ครับนี่ก็คือสภาพของน้องต้นข้าวนะครับ เนี่ย นอนที่รถตู้นะครับ แปะแผ่นเจลหรือเปล่าลดไข้หรือเปล่านะครับน่าสงสารมากเลย นะครับ นี่แหละทุกคนข้อเสียของการที่ ไม่ได้พักผ่อนหรือพักผ่อนน้อยเกินไปหรือ หักโหมงานเกินไปหรือไม่ค่อยระวังเรื่องสุขภาพ พอป่วยขึ้นมาเนี่ยเวลาทำงานแล้ว ก็เจอปัญหาตรงที่ว่าเป็นไข้ไม่สบาย นะครับเสียงน้องก็ไม่ไหวนะครับดูสภาพน้องดิ นะครับน่าสงสารมากๆนะทุกคนนะต้องบอกเลยเมื่อคืนนี่คือแบบโอ้โห น้องต้นข้าว มีแต่คนแบบสงสารน้องผมดูในไลฟ์สดอ่ะ ผมไปไม่ทันเนี่ย ผมดูน้องร้องเพลงเนี่ยโอ้ผมเห็นใจมากเลย นะครับ ต้องบอกว่า น้องน่าจะได้พักผ่อนเยอะๆเนาะ นะครับ อ่ะก็ขอให้น้องพักผ่อนเยอะๆนะขอให้หายไวนะน้องต้นข้าวนะ เป็นไงทุกคน น้องต้นข้าวอาการ ป่วยแบบนี้ นะครับ FC สงสารไหมครับ ผมนี่สงสารจับใจเลยดีกว่า นะครับ ผมไม่อยากเห็นน้องต้นข้าวสภาพเป็นแบบนี้ นะครับ ก็ เราก็มีแต่คำ แนะนำ นะครับ คำแนะนำที่อยากให้ทางทีมงานน้องต้นข้าวช่วยดูแลน้องต้นข้าว แล้วก็ช่วยดูแลเรื่องตารางงานนะครับ อ่ะโอเคเราก็จะมาพูดถึงอาการน้องเนี่ย นะครับมันตั้งแต่น้องร้องเพลงคอนเสิร์ตแรกแล้ววันที่6เนี่ยจำได้ไหม นะครับ ที่น้องไม่สบายไปฉีดยามาแล้วก็ปวดขาก็ต้องนั่งลงกับพื้นแล้วก็ถ่ายรูปเห็นไหม แล้วคราวนี้อาการป่วยมันน่าจะสะสมมานะครับ ก็คิดว่าร่างกายตัวเองไม่เป็นอะไรมากหรือเปล่าก็เลย ไปร้องเพลงต่อแต่สุดท้ายอาการป่วยมันมาจริงๆนะครับ จริงๆอ่ะนะครับ ในกรณีอย่างนี้เนี่ย นะครับทางทีมงานถ้าดูแลน้องต้นข้าวถ้ารู้ว่าน้องป่วยรีบ ตรวจเช็คร่างกายน้องต้นข้าวก่อนเพราะว่าน้องต้นข้าวเป็นกำลังหลัก นะครับ คือน้องต้นข้าวเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นศิลปินเดี่ยว นะครับ ถ้าเป็น วงคณะเนี่ยก็ยังมีนักร้องคนอื่นที่ช่วยร้องแทนได้อย่างเช่นหมอลำอะไรอย่างเงี้ยเขามีวงที่เป็นคณะใหญ่ นักร้องหนึ่งคนป่วยคนอื่นก็สามารถร้องเพลงได้แต่ว่าน้องต้นข้าวรับงานในฐานะศิลปินเดี่ยวซึ่งถ้าป่วยปุ๊บ ไม่มีใครสามารถร้องเพลง แทนน้องได้นะครับผมเพราะฉะนั้นมันไม่เหมือนกัน นะครับ ก็เรื่องงานนะผมก็ไม่รู้ยังไงนะแต่ว่า ผมคิดว่าการพักผ่อนแค่วันเดียวมันน่าจะยังไม่หายขาด นะครับในความคิดเห็นผมมันยังไม่หายขาดหรอก เพราะว่าหลังจากนี้นะหลังจากนี้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปวันที่10เนี่ย งานน้องยาวเลยนะ10 11 12 13 13เป็นวันสำคัญของน้องต้นข้าวมากๆนั่นก็คืองานวันเกิดของน้องต้นข้าว นะครับ และผมไม่อยากเห็น ในงานวันเกิดน้องเสียงเป็นแบบนี้ นะครับคือวันเกิดน้องต้องเต็มที่นะทุกคนเพราะว่ามันเป็นวันสำคัญของน้องมากๆนะครับวันอื่นไม่เท่าไหร่นะครับแต่วันที่13สิงหาคมเนี่ย มันเป็นหัวใจหลักของน้องต้นข้าวเลยที่ FC ทุกท่านต่างรอคอย วันเกิดของน้องต้นข้าวนะครับ เราจะได้ ร่วม Happy Birthday นะครับอวยพรวันเกิดให้น้องต้นข้าวกันอย่างมีความสุขกันเลยวันนั้น แต่ตอนนี้น้องป่วยเนี่ยก็คือผมก็ภาวนานะคือขอให้น้องได้หายทันวันเกิดของน้องนะครับวันที่13เนี่ยนะครับ วันนี้มันเป็นวันที่9นะทุกคนนะก็เหลืออีก10 11 12 13อีก4วันเท่านั้นเองครับ อีก4วันเท่านั้นเองก็จะถึงวันเกิดน้องต้นข้าวแล้ว เพราะฉะนั้น ก็ต้องบอกว่ามันจะทันหรือเปล่าเนี่ย ในความคิดเห็นผมเนี่ยนะครับ คือดูอาการน้องต้นข้าวก่อนคือทางที่ดีเนี่ยนะครับ ควรที่จะพาน้องต้นข้าวไปที่โรงพยาบาล ไปพบหมอ ถ้ามีความจำเป็นต้องนอนโรงพยาบาลรักษาตัวให้น้ำเกลือหรือต้องนอนรักษา ผมว่าโรงพยาบาลดีกว่า นะครับให้หมอเนี่ยคอยตรวจเช็คร่างกายให้ตลอดว่าอาการเป็นยังไงบ้าง ถ้าสมมุติว่าฉีดยาเนี่ยทุกคนรู้ไหมครับว่าฉีดยายามันทำให้เราง่วงนะ ใช่ไหมเราเคยไม่สบายเหมือนกันเราไปฉีดยาเนี่ยฤทธิ์ความง่วงมันจะออก แต่เขาเนี่ยฉีดยาปุ๊บเนี่ยเขาไม่ให้ทำงานนะ หมอเขาให้นอนพักผ่อนนะครับ นอนพักผ่อน ก็ถึงบอกว่าการนอนพักผ่อนเยอะๆเนี่ยมันทำให้ร่างกายเนี่ยช่วยฟื้นฟู นะครับ แต่เราก็ไม่รู้อะที่น้องไปร้องคอนเสิร์ตมาน้องฉีดยามาแล้วน้องก็มาร้องเพลงเลยหรือเปล่า ถ้าเกิดน้องมาร้องเพลงเลยแสดงว่าน้องไม่ได้พัก นะครับน้องไม่ได้พักนะ การที่ไม่ได้พักเนี่ยมันก็เหมือนไปต้านยานะ ยามันจะทำให้หลับแต่ร่างกายไม่ให้หลับเพราะต้องการทำงานต่อเนี่ยมันต้านกันนะครับ จริงๆแล้วถ้าสมมุติว่าอาการน้องยังไม่ดีขึ้นหรือมันยังไม่หายดีเนี่ยอยากให้ ยกเลิกงาน นะครับจริงๆก็ไม่อยากให้ยกเลิกหรอกแต่มันมีเหตุจำเป็นนะครับ มันมีเหตุจำเป็นที่ต้องยกเลิกงานเพราะว่าน้องยังไม่หายดีเสียงยังไม่เข้าที่ นะครับ ผมคิดว่าภายใน1วันเสียงมันจะหายขาดเลยเหรอครับทุกคนผมว่าเป็นไปไม่ได้ครับ จริงๆนะเป็นไปไม่ได้นะครับว่าวันเดียวมันจะหายขาด เพราะว่าอย่าลืมนะครับน้องทำงานอีกยาวนะครับ คือ มันต้องคิดพิจารณานะ ถ้าสมมุติว่ามันยังไม่หายดีอ่ะวันพรุ่งนี้ยกเลิกไปก่อน นะครับหรือเลื่อนไปก่อนถ้าเกิดว่าจัดวันอื่นได้ก็จัด ถ้าสมมุติว่ามันเลื่อนไม่ได้ก็คืนเงินเขา นะครับเขามัดจำมาหรือเขาจ่ายหมดก็ต้องคืนเขาทั้งหมด นะครับทำได้นะครับ แล้วก็วันที่11วัดไผ่ลงบัวนะครับ ถ้าไม่ไหวจริงก็ยกเลิก นะครับ รวมไปถึงวันที่12ที่สระบุรีหนองแคนะ ถ้ายังไม่หายดีก็ยกเลิกไปก่อนเพราะว่าอยากให้น้องเนี่ย รักษาตัวให้หายดีนะครับ ใครเห็นด้วยกับแมงกะบี้กด1นะครับมา เห็นด้วยกับผมไหมถ้าเกิดว่าน้องต้นข้าวภายใน 2-3 วันนี้ไม่หายให้ยกเลิกงานที่รับก่อน นะครับ ถ้ามันยกเลิกไม่ได้ก็คืนเงินเขาไปซะเงินมัดจำนะครับ เพราะว่าเราอยากให้น้องเนี่ยหายดีถ้าน้องหายดีน้องจะรับกี่งานก็ได้ ยังไงน้องก็พลังเหลือๆแต่คราวนี้น้องป่วยมากเลย นะครับน้องป่วยมากเลยอาการก็ดูออกนะครับ คือทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะมันอยู่ที่ทีมงานของน้องต้นข้าวนะ แมงกะบี้กับ FC เนี่ย ได้แต่เป็นห่วงเป็นใย นะครับเท่านั้นครับ ก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรไปโดยตรงกับ ทางน้องต้นข้าว นะครับเราเป็นคนนอก นะครับอันนั้นเขาเป็นทีมงานเขาเป็นเครือญาติเขาดูแลน้องต้นข้าวอยู่ นะครับเราได้แต่แนะนำ ในสิ่งที่เราคิดว่ามันน่าจะเหมาะสม ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ทีมงานน้องต้นข้าวพิจารณาเอาว่าที่เราแนะนำไปเนี่ยก็มันเห็นสมควรไหม นะครับ ก็ตามนี้นะทุกคนนะครับแต่ผมมองว่าควรที่จะ หยุดให้น้องพัก ประมาณ3วัน นะครับวันเดียวผมว่าไม่พอนะวันนี้ วันที่9เนี่ยน้องน่าจะไม่พอนะไอ้เรื่องการพักผ่อนนะ ถ้าไอ้เรื่องข้าวไอ้เรื่องไข้เนี่ยมันยังพอบรรเทาได้แต่ไอ้เรื่องเสียงอ่ะ วันเดียวมันไม่น่าจะหายขาด นะครับ ถ้าเกิดว่าน้องไม่ได้ยกเลิกงานน้องตั้งใจจะไปต่อ ก็ต้องมาลุ้นกันว่าวันพรุ่งนี้พลังเสียงน้องจะกลับมากี่เปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าวันพรุ่งนี้ วันที่10เนี่ยอบจ.กาญจนบุรีเนี่ยน้องขึ้นร้องเพลงน้องไม่ยกเลิก เสียงน้องจะเป็นอย่างไรมาลุ้นกันนะครับ ผมว่ามันดีขึ้นไหมดีขึ้นแหละแต่คราวนี้มันร้องหลายๆเพลงเข้าอ่ะ กล่องเสียงมันก็ย่อม แบบ สะเทือนบ้างอะไรบ้างนะเพราะว่ามันยังไม่หายดีอ่ะ ต้องใช้คำว่ามันยังไม่หายดีนะ มันอาจจะมีแบบร้องได้บ้างแต่มันอาจจะเริ่มมีเพี้ยนหรืออาจจะเริ่มมีแกว่งบ้างนะครับ สำหรับที่แบบมันยังหายไม่ดีเนี่ยนะครับ หรือถ้าร่างกายน้องแข็งแรงจริง บางทีการร้องเพลงอาจจะดี อาจจะ กลับมาร้องเพลงได้ก็ได้นะครับเราก็ไม่รู้นะว่ายังไง นะครับแต่ผมคิดว่าใน1วันมันน้อยเกินไปสำหรับการพักเสียง พักร่างกายเพราะว่า คนที่ร้องเพลงใช้พลังเสียงเยอะ นะครับเพราะฉะนั้น การรักษากล่องเสียงเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะครับสำหรับอาชีพนักร้องเพราะว่าเขาต้องขายเสียง นะครับ จำเป็นจริงๆนะทุกคนเนาะนะครับ ผมเห็นลุงสมพรนะครับโพสต์ นะครับก็เห็นว่าวันที่11มี2งานด้วยซ้ำ วันที่11เพิ่มมา2งานนะครับ พรุ่งนี้1งาน ส่วนวันที่12 1งานนะครับแต่วันที่11 2งาน นะครับ เราก็ไม่รู้ว่าน้องต้นข้าวนะครับ จะไหวหรือไม่ไหวนะทุกคน ยังไงก็ เป็นกำลังใจให้กับน้องต้นข้าวด้วยนะทุกคน นะครับ ให้น้องเนี่ยได้ ร้องเพลงให้ FC ได้ฟังกันอย่างแบบ ไพเราะสนอหูเหมือนแต่ก่อน นี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่เราก็ไม่เคยคิดว่าน้องจะมาป่วยขนาดนี้ นะครับ เห็นใจน้องมากๆเลย ถ้ายังไงเนาะทุกคนให้กำลังใจน้องต้นข้าวกันเยอะๆนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนด้วยถ้าตากฝนอะไรเนี่ยมันก็มีสิทธิ์ที่จะไม่สบายสูง นะครับ มันหลายๆอย่างครับทั้งสภาพแวดล้อมด้วยนะครับ ถ้าภูมิร่างกายของร่างกายน้องเนี่ย มันอ่อนแอมันก็ป่วยได้ นะครับ คลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องต้นข้าวหายป่วยเร็วๆนะครับแมงกะบี้เป็นกำลังใจให้น้องต้นข้าวเสมอ นะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ